พี่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสุภโชคอ่ะถูกดันไปเล่นตำแหน่งวิงแบ็คขวา
อือฮึ
เออวิงแบ็คขวาของของทางพูดถึงตำแหน่งนี้ก่อนนะ
จ้ะ
ระบบของมิชาขณะเล่นเกมรุกเนี่ยเขาจะเป็น สี่ สอง สี่ หรือ สี่ สี่ สอง นี่แหละฟุกอ่ะแบบนี้เลยไม่ได้
ครับ
สาม ห้า สอง ไม่ได้ สาม สี่ สอง หนึ่ง และตำแหน่งของเช็คเนี่ยคือตำแหน่งปีกขวาคือตัวรุกไม่ใช่ตัวรับฟุกลุกจ๋าๆเลยลุกแบบ
อืม อืม
เต็มรูปแบบตำแหน่งเดียวคาเนโกะ
วิงเขาก็รุก วิงเขาก็รุก
ตัวรุกเป็นเป็นปีกเป็นปีกเป็นปีกแล้วมีแบ็คด้วยฟุกไม่ได้เล่นวิงตัวเดียวไม่วิงตัวเดียว
อืม อืม อืม
คือระบบเขาไม่ได้ไม่ใช่เป็นแบบสามห้าสองแบบธรรมดาธรรมดาเขาจะมีเซนเตอร์ออกมาเป็นแบ็คแล้วก็มิดฟิลด์มาเป็นเซนเตอร์เป็นสี่แล้วก็ดันเช็คไปเล่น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 ปีกเลยปีกตัวบนเลย
ข้างบนนู่น อืม
สูงเลยแต่เวลาเป็นเกมรับนี่สิ
อืม
มันก็ต้องกลับมามันก็ต้องกลับมาแต่แต่ในการกลับมาเนี่ยเอาทีละ
ค่ะ
step ก่อนได้ได้เข้าใจของมิชา step แรกกลับมาเป็นสามสี่สาม
อืม
ก็ยัง pressing อยู่ในตัวกลางก็คือตัวสามไอ้ตัวสี่
อืม ตัว สี่
สามเซนเตอร์สี่ตัวกลางแล้วก็สามตัวบน
ครับ
ไอ้อันเนี้ยยังพอได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ถูกถอยลงไปห้าสี่หนึ่งอันเนี้ยไม่โอเคอันเนี้ยไม่ใช่เช็คอืมดังนั้นเราเราต้องรู้ก่อนว่าระบบมันเป็นแบบนี้แล้วไล่กลับมาทีทำไมถึงเช็คได้เล่นตำแหน่งนี้เพราะว่าอะไรไหมเอ่ออะไรลูคัสและใครอีกคนนึงอ่ะที่ตำแหน่งเนี้ยมันเจ็บ
อา อืม เออ เจ็บ อืม
มันเจ็บในฐานะที่พี่เป็นโค้ชเหลือคาเนโกะตัวเดียว
อืม
พี่ก็ต้องหาคนที่มา spare ไว้
กับ Kaneko
กับคาเนโกะและก็เลยต้องเลือกเช็ค
อืม อืม
ซ้อมเผื่อเลือกไว้อันนี้พูดตรงๆถ้าคาเนโกะมีปัญหาเช็คก็ลง
ครับเท่านั้นเอง
ดังนั้นเช็คเช็คจะมีโอกาสลง
โอกาสเหลืออีก หนึ่ง บันได อีก หนึ่งบันได
อีกหนึ่งบันไดเท่านั้นเองใช่
อืม ๆเห็นภาพ
แล้วล่าสุดก็บอกว่าเกมนะทำไมเปลี่ยนตัวรุกทำไมมันดีกว่าเช็คตรงไหนมันไม่ได้ดีกว่าเช็คหรอกครับแต่มันคนละตำแหน่งกับเช็ค
อืม เท่านั้นเอง
ถ้าคาเนโกะเจ็บวันนั้นเช็คได้ลงจบ
เช็คลงแน่ จบ
เช็คลงแน่ให้ดูคาเนโกะครับดูคาเนโกะเป็นหลักดูคาเนโกะเป็นหลักถ้าลูคัสหายเมื่อไหร่เช็คอ่ะจะได้กลับมาเล่นตำแหน่งตำแหน่งเดิมที่เขาเล่นตอนไปใหม่ๆตอนนี้โค้ชเขาต้องแก้ไขปัญหาครับอันนี้ต้องเข้าใจมิชานะโค้ชเขาต้องแก้ไขปัญหาสำหรับพี่ก็พี่มีตัวหลักอยู่แล้วอ่ะ
อืม อาก็คือด้านบน อืม อืม ครับ อืม
ตัวหลักคือคาเนโกะลูคัสแล้วถ้าลูคัสเจ็บเหลือคาเนโกะแล้วพี่จะเอาใครสำรองอ่ะพี่ก็ต้องเอาคนที่สำรองไปเตรียมซ้อมสำรองไว้ก็คือตำแหน่ง
อา ก็ก็คือเช็คนั่นแหละ
ของคาเนโกะ ก็คือเช็คนั่นแหละเออนั่นแหละก็คือเช็คนั่นแหละคือสรุปตอนนี้คือเช็คยังเป็นตัวสำรองอยู่
ก็คือเช็ค อืม ครับ
ตามสถานะเป็นตัวสำรองที่ยังโชคดีมีชื่ออยู่